ช่วยแม่
เดินโอ้โหต้นอยู่น้ำเดินไว
กริง
เดินแล้วตัว
โอ้ย
ต้นอยู่น้ำเดินไวมาก
โอ้ย
โอ้โหตรงนี้ก็มีเพื่อนเขาเยอะ ตัวนั้นก็เดิน เดินแล้วใช่ไหม ตัวนั้นเดินแล้วเดินแล้วเดินไปเลยอ่ะอุ้ยนี่นี่จับปูเสฉวนได้อีกแล้ว
แทนที่ไปเอ้ย ใจ ใจ ใจ
ลิตาลิตาไปน้องลงไปเนาะ
ใจ
อย่าเฮ็ดจังสันลูกน้องสิเฮ็ดน้ำโอ้ย
เขินตัวอายนะไม่ยอมโผล่
ทาง ทางทาง
แต่นี่ไม่เก็บโอ้ดูสองตัวนี้เดินแข่งกัน สองตัวเห็นไหม โอ้เดินไวมากเดินไวเรามา
แม่แม่อภัยฮัก ไอ้เกรงยี่เสื้อสีกัน โอ้ดอก
เรายังไม่เจอหอย
ได้ มา ให้ นอกเป็นปีให้มา แหลกดู ก็อยากรู้ไอ้ มา หอหัวใจ ทั่วถ้วยอีกครั้งให้มาหันมาฟังน้องไม่ กันนอนเป็นผู้ใดกันนอนเป็นผู้ใดในใจของไอ้ กันนอนเป็นผู้ใดกันนอนเป็นผู้ใด ใน ใจของเรา ก็ปู ป้าจ๋า
โอ้ย กระโปรงกระได
ป้าจ๋า
อีหยังอย่าเหืออย่าเหือ
ป้าจ๋ากระโปรงแบบนี้เลยอ่ะ
ค่ะ
เอาไหมเอาไหมนะ
เอาใหม่ค่ะ
มันแบบว่าต้นอะไรนะจะไม่ได้
เอาสวัสดีค่ะก่อนหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
เกียวสวัสดีค่ะหรือยัง
เจ้าเออ เอา เอาป้ามันเริ่มต้นแบบไหน
อีหยังเหือปากเขาเรื่อม
ใจคนเด้อ
เออใจคนเด้อ
ใจคนเด้อก็เห็นเราสมา เล่คือ จะใส่ยาคุณดู คนที่ฮักอาย อยู่ในแม่พี่ฮักจริง อายอยากเป็นที่เลือนที่ โอ้บอก ได้เสมอ ทั้งที่ทุ่มเทไป เพื่อให้ทั้งโลก อายเล่น ฮอดที่ฮักอาย อยู่ในแม่กับพี่ฮัก อายเกรงที่เพื่อที่กัน อบนอแดดตายมาแล้ว พอสุดท้ายโน้เป็นนี้ มา คู่ เกียร์ทุกคู่ให้ มาฮะที่หัวใจ ทั่วทั่วอีกครั้งหาหาฟังน้องไม่ ก็หนอกเป็นผู้ใดก็หนอกผู้ใดในใจของอาย ก็หนอกเป็นผู้ใดก็หนอกเป็นผู้ใดใน ใจของอาย ไปไปไปเจอออกไปก่อนออกไปก่อน โลกเมืองขนาดเด็กเล่นค่ะร้องเพลงขนาดเด็กเล่นที่โรงเรียนจ้า นะคะ
เป็นจั่งใดจ้า เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง สาวบึงกาฬเอาคลิปน้องนาริตะกับน้องโตเกียวมาส่งพี่น้องเข้าหลับเข้านอนเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ลงเที่ยงคืน ลงคลิปนี้แล้วก็ส่งพี่น้องเข้านอนเลยจ้ะ ให้เบิ่งความน่ารักของ พี่สาวกับน้องชาย น้องนาริตะก็เก่งร้องเพลงแม่ได้จักหน่อยสิร้องได้เบิดซุเพลง น้องชายเพิ่นก็ร้องเป็นเดะน้องโตเกียว ฮึมฮัมฮึมฮัมไปนำเอื้อย จั่งแม่นมีแต่ผู้ตาฮักตาแพงเนาะ โอ้ย สองพี่น้องนี่ ฮักหลายแพงหลายเด้อจ้ะ น้องนาริตะน้องโตเกียว ลูกชายพ่อบิ๊ก ลูกชายแม่แพรว ลูกสาวพ่อบิ๊ก ลูกสาวแม่แพรว ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮัก ผู้ใดเห็นผู้ใดก็แพงเนาะจ้ะ ญ้อนว่า เป็นตาฮักตาแพง เอ้า คลิปนี้สาวบึงกาฬก็ส่งพ่อแม่พี่น้องเข้านอนส่ำนี้เด้อจ้า ราตรีสวัสดิ์จ้า